YouTube ประกาศว่า Traffic ประมาณครึ่งหนึ่งในการดูวิดีโอมาจากสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต ซึ่งทำให้นักการตลาดต้องปรับกลยุทธ์เพื่อที่จะดึง Traffic ไปยังเว็บไซต์ที่ต้องการ ปัญหาที่เจอก็คือ การทำ annotation จะไม่สามารถแสดงบนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้ YouTube จึงได้แก้ปัญหานี้ โดยการออกแบบฟังก์ชันขึ้นมาใหม่ นั่นก็คือ YouTube Interactive Card ที่สามารถส่งลิ้งค์ไปยังเว็บไซต์ภายนอกได้ และสามารถแสดงผลบนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้ เรามาดูวิธีการใส่ YouTube Interactive Card กันนะครับ ให้เราสังเกตที่แถบ Toolbar ด้านบนนะครับ จะมีคำว่า Card อยู่นะครับ เนี่ยครับ ให้เราคลิกไปได้เลยครับ ขั้นตอนแรกของการใส่การ์ดนะครับ ก็คือให้เราเลือกตำแหน่งที่เราต้องการที่จะใส่การ์ดลงไปนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะใส่การ์ดที่ตำแหน่งนี้นะครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกคำว่า add card ตรงนี้นะครับ ปึ๊บลงไปคำสั่งของ YouTube Interactive Card นะครับ จะมี สี่ แบบนะครับผม แบบแรกนะครับก็คือเป็นการส่ง traffic ไปยังเว็บไซต์ที่เราได้ทำการ associated ไว้กับ YouTube นะครับ ซึ่งการ associated กับ YouTube นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของ Channel Advanced แล้วก็นี่ครับ Associated Website ตรงนี้นะครับผม แล้วก็อันต่อมานะครับ แบบที่สองกับแบบที่สามนะครับ ก็จะเป็นการส่ง traffic ไปยังเว็บไซต์ที่ YouTube ได้กำหนดเอาไว้นะครับผม ซึ่งทั้งแบบที่สองและแบบที่สามอันนี้เราไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่ามันเป็นเว็บไซต์ที่ YouTube กำหนดไว้แล้วนะครับผม เราไม่สามารถเลือกเว็บไซต์อื่นได้นะครับ แล้วก็เป็นแบบที่สี่นะครับ ก็คือ Video or Playlist ก็คือว่าเราสามารถที่จะส่ง traffic ไปยังวิดีโอ YouTube ของเราหรือ Playlist ของเราได้นะครับผม เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างไปที่แบบแรกนะครับ Associated Website ครับ คลิกไปที่คำว่า Create ครับ เสร็จแล้วตรงตำแหน่งนี้นะครับ ให้เราเอา ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ที่เราได้ทำการ Associated เอาไว้นะครับนำเข้ามาวางได้เลยนะครับผมนี่ครับ เมื่อวางเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆขึ้นมาให้เราใส่อยู่ สอง ตำแหน่งนะครับผมนี่ครับ ก็คือตำแหน่งแรกจะเป็นส่วน Title นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ สอง ก็จะเป็นส่วนของ call to action นะครับผม ในส่วนของ title นะครับ เราสามารถที่จะใส่ข้อความได้ โดยมีการกำหนดจำนวนข้อความไว้แล้วนะครับผม อันนี้ก็คือว่ามีตัวหนังสือเกินไป สิบสี่ ตัวนะครับ เราก็จะต้องลบทิ้งไปนะครับผม สมมุติผมขอลบในส่วนนี้ออกไปนะครับ อ่า อันนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะครับผม ตัวจำนวนตัวหนังสือไม่เกินที่กำหนดนะครับ ต่อมาเป็นข้อความที่เป็น call to action นะครับผม สมมุติผมจะใส่คำว่า สอนถ่ายวิดีโอนะครับ นี่นะครับ สอนถ่ายวิดีโอ เสร็จแล้วทางด้านขวามือตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกรูปภาพที่ YouTube ได้เตรียมไว้กับเรานะครับผม นี่นะครับ เราสามารถที่จะคลิกเลือกรูปภาพได้นะครับ หรือว่าเราต้องการที่จะกำหนดรูปภาพเองก็สามารถทำได้ครับ คลิกไปที่ Upload Image ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกรูปภาพที่เราได้เตรียมเอาไว้นะครับผม เสร็จแล้วให้เรากดคำว่า Create Card ครับ ปึ๊บ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าก็จะมีแถบ Overlay ที่เป็นคำพูดที่เป็น Call to Action โผล่ออกมานะครับ ในตำแหน่งที่เราได้กำหนดตอนเริ่มต้นที่จะแสดง YouTube Interactive Card นะครับผม เมื่อคนดูวิดีโอดูถึงตำแหน่งนี้เห็นเจ้าตัวนี้โผล่ออกมาแล้วกดลงไปนะครับผม ก็จะเห็นว่าก็จะมีรูปในส่วนนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีไตเติลข้อความตรงนี้นะครับ แล้วเมื่อคลิกไปปุ๊บก็จะกระเด้งไปยังเว็บไซต์ที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขอลองใส่ YouTube Card ในรูปแบบอื่นๆบ้างนะครับ อย่างเช่นแบบที่ สี่ ครับ คลิกคำว่า Add Card นะครับ แล้วก็คลิกไปที่คำว่าตรงส่วนนี้ครับ Video Playlist คลิกไปที่คำว่า Create ครับ นี่นะครับ ก็จะมีวิดีโอใน Channel ของเราขึ้นมานะครับผม ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะให้เจ้าตัวการ์ดอันนี้ส่งไปยังวิดีโอของเราอันไหนนะครับผม สมมุติว่าผมขอเลือกเป็นอันนี้ครับ ให้เรากดเลยนะครับผม หรือว่าถ้าเราต้องการที่จะส่งไปยัง YouTube วิดีโอของ Channel อื่นๆนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาลิงก์ ยู อาร์ แอล ของ YouTube หรือลิงก์ของ Playlist ใส่ลงมาในนี้ได้นะครับผม แล้วก็กดคำว่า Create Card ครับผม เดี๋ยวผมขอลองเลือกอันนี้ดูนะครับ แล้วก็ Create Card ครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อถึงตำแหน่งที่เราได้กำหนดให้แสดง YouTube Card เลยนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวการ์ดขึ้นมา สอง อันนะครับผม ก็เพราะว่าผมได้ใส่การ์ดลงไป สอง อันนะครับ อันแรกก็จะเป็น Associated Website อันนี้นะครับผม แล้วก็อันที่ สอง ก็จะเป็น YouTube วิดีโอที่ผมได้กำหนดไปนะครับผม นี่แหละครับก็คือวิธีการใส่ YouTube Interactive Cards นะครับ ที่เราสามารถที่จะส่งลิงก์ไปยังเว็บไซต์ภายนอกได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงผลบนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยอะไรนะครับผมสามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผม หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับสามารถ Subscribe ช่องผมได้เลยนะครับ ผมก็จะมีวิดีโอแนะนำเกี่ยวกับการทำ YouTube Marketing มาให้เพื่อนๆได้ดูเป็นประจำเลยนะครับขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามชมไว้เจอกันในบทต่อไปครับสวัสดีครับ